สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะหนึ่งในประเทศอาเซียนที่มีการเติบโตด้านอุตสาหกรรมดนตรีอย่างก้าวกระโดด ก็คงหนีไม่พ้นประเทศมาเลเซียค่ะ โดยทุกวันนี้นะคะก็มีผู้ฟังที่มีทางเลือกเสพผลงานจากนักร้องคุณภาพมากมาย ทั้งในเวอร์ชั่นภาษามาเลและภาษาอังกฤษค่ะ
I am loved, I am overjoyed. Now it's you that I can't avoid. What we have, no one can destroy. You're the one I've been waiting for.
เสียงทรงพลังและลีลาการให้ความบันเทิงกับผู้ฟังจนหาตัวจับยาก สมดีกรีตำแหน่งเอเชียนไอดอลคนแรก จากการประกวดแข่งขันร้องเพลงใน หก ประเทศเอเชีย เพราะนี่คือจาคลินวิกเตอร์ซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปของมาเลเซียค่ะ เธอผู้นี้ไม่เพียงประสบความสำเร็จกับอัลบั้มภาษามาเลปี สองพันสิบสอง อีกุดเรนตักกู แต่ยังก้าวกระโดดออกอัลบั้มภาษาอังกฤษ Unleashed ซึ่งวางแผงทั่วโลกจาคลินวิกเตอร์เป็นหนึ่งในนักร้องมาเลที่ประสบความสำเร็จและมีอัลบั้มสองภาษา
Jaga dirinya.
โดยนอกจากนี้ก็ยังมียูนา นักร้องนักแต่งเพลงสาวอินดี้ที่ดังไกลไปถึงสหรัฐอเมริกาและอื่นๆอีกมากมาย
Live if you really want to. Live if you really want to.
มาเลเซียก็เป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ด้านความหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนและมาลายูได้อย่างลงตัวค่ะ ในวงการเพลงของมาเลเซียจึงไม่เพียงเต็มไปด้วยเพลงภาษามาเลและอังกฤษ แต่ว่ายังมีเพลงภาษาจีน หรือที่เรียกว่าแมนโดป๊อป ซึ่งก็มีนักร้องหลายคนโด่งดังไกลในต่างประเทศค่ะ
台北我的新朋友，用音乐 say hello。
กลิ่นอายตะวันตกที่มาพร้อมกับแมนโดป๊อปเป็นเอกลักษณ์เด่นของนักร้องเพลงป๊อปแมนดารินคนดังของยุคนี้อย่างแกรี่เฉาหรือเฉาเก๋อค่ะ นักร้องวัย สามสิบหก ปีผู้นี้เกิดและเติบโตบนเส้นทางแมนโดป๊อป ออกอัลบั้มแรกที่บ้านเกิดในปี สองพันหนึ่ง หลังจากนั้น สี่ ปีก็เริ่มขยับขยายช่องทางด้วยการออกอัลบั้มในไต้หวัน จนถึงปัจจุบันเฉาเก๋อมีผลงานแล้วถึง เก้า อัลบั้ม ได้รับรางวัลมามากมาย และกลายเป็นนักร้องแมนโดป๊อปเบอร์ต้นๆของไต้หวัน
征服了一座山，浏览了多少风景。
นักร้องหญิงแมนโดป๊อปจากมาเลเซียก็ได้รับการต้อนรับจากนานาประเทศไม่แพ้นักร้องชายค่ะ อย่างเพนนีไตนักร้องสาวมาเลเซียที่ได้รับรางวัล Golden Melody Awards สำหรับศิลปินแมนโดป๊อปในไต้หวัน
无条件。
และเหลียงจิ้งหลูเจ้าของฉายาราชินีเพลงรักจากการร้องสไตล์บัลลาดจนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเพลงของเธอได้รับความนิยมอย่างสูงและกลายเป็นคาราโอเกะทั้งในประเทศมาเลเซียบ้านเกิดไต้หวันจีนฮ่องกงและสิงคโปร์ มาเลเซียสามารถส่งออกนักร้องแมนโดป๊อปได้มากมายสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติและพัฒนาการทางดนตรีที่ไม่หยุดนิ่ง
他静悄悄地来过，他慢慢带走沉默。
เพลงแมนโดป๊อปเป็นที่นิยมในหมู่ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนค่ะแต่นอกจากศิลปินบ้านเกิดแล้วผู้ฟังกลุ่มนี้ยังนิยมศิลปินจากเพื่อนบ้านเช่นสเตฟานีซุนเจ้าหญิงเพลงแมนโดป๊อปของสิงคโปร์ ขณะเดียวกันวงการเพลงในบ้านก็ยังไม่หยุดนิ่งมีการผลิตนักร้องแมนโดป๊อปมาเลออกมาอย่างต่อเนื่อง
一点一点被摧毁
ตลาดเพลงแมนโดป๊อปมีมูลค่ามหาศาลนะคะเพราะว่ามีผู้ฟังหลายร้อยล้านคนค่ะแล้วก็ยังต้องการนักร้องหน้าใหม่มาประดับวงการเพื่อสนองความต้องการของผู้ฟังซึ่งนี่ก็จะยิ่งเป็นโอกาสในการแจ้งเกิดของศิลปินแมนโดป๊อปจากมาเลเซียค่ะ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่างรู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจแล้วพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียนสวัสดีค่ะ